เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ฟื้นฟูกิจการและตั้งผู้ทำแผน ทั้งนี้ผู้ทำแผนได้ยื่นแผนฟื้นฟูกิจการต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้ส่งประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนถึงเจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการแล้ว เจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้สามารถดาวน์โหลดแผนฟื้นฟูกิจการฉบับลงวันที่ 2 มีนาคม 2564 ผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือขอรับแผนฟื้นฟูกิจการฉบับพิมพ์ได้ณสำนักงานขายบัตรโดยสาร อาคาร 2 ชั้น 1 สำนักงานใหญ่ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยแสดงบัตรประชาชนหรือเอกสารการมอบอำนาจในคดี หลังจากนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ กรมบังคับคดี จะได้จัดการประชุมเจ้าหนี้ตามกฎหมายเพื่อพิจารณาแผนในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา โดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมเดอะเด็กชั้น 2 ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตค่ะ ในวันดังกล่าว เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะแจ้งให้เจ้าหนี้พิจารณาและลงมติ 3 หัวข้อหลัก ดังนี้ค่ะ 1. เจ้าหนี้จะยอมรับแผนฟื้นฟูกิจการหรือไม่ หรือจะแก้ไขอย่างไร 2. เลือกตั้งคณะกรรมการเจ้าหนี้จำนวนไม่น้อยกว่า 3 คน และไม่เกิน 7 คน 3. เรื่องอื่นๆ หากมี เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหนี้ทุกราย รวมถึงเจ้าหนี้ในต่างประเทศ และเจ้าหนี้ที่มีข้อจำกัดในการเดินทาง และเพื่อลดความเสี่ยงอันเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เจ้าหนี้สามารถใช้สิทธิลงมติล่วงหน้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปเข้าร่วมประชุมเจ้าหนี้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลาเดินทาง และช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ ทั้งนี้ เจ้าหนี้สามารถใช้สิทธิลงมติได้ 2 วิธี ดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 ใช้สิทธิลงมติล่วงหน้า โดยส่งเอกสารไปยังเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ โดยเอกสารทั้งหมดจะต้องมาถึงกรมบังคับคดีภายในวันที่ 26 เมษายน 2564 หรือวิธีที่ 2 เข้าร่วมประชุมเจ้าหนี้ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ด้วยตัวท่านเอง หรือโดยการแต่งตั้งผู้รับมอบอำนาจ เจ้าหนี้ที่มีความประสงค์ใช้สิทธิในการลงมติล่วงหน้า สามารถดำเนินการได้ก่อนวันประชุมตามรายละเอียด ดังนี้ค่ะ 1. ใช้แบบฟอร์มคำร้องขอลงมติล่วงหน้า ที่ท่านได้รับจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แล้วส่งทางไปรษณีย์หรืออีเมล หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มผ่าน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอ 2. กรอกข้อความในแบบฟอร์มคำร้องขอลงมติล่วงหน้าให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จแล้วลงนามโดยตัวเจ้าหนี้ในกรณีเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นนิติบุคคลให้ลงนามโดยกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัท ตามเงื่อนไขของหนังสือรับรองบริษัท หรือผู้รับมอบอำนาจในคดี และเมื่อกรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มแล้ว ให้แนบเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนของท่าน หากท่านเป็นบุคคลธรรมดา ให้แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง หากท่านเป็นนิติบุคคล ให้แนบสำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคล สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาพาสปอร์ตของกรรมการผู้มีอำนาจ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง หากท่านเป็นผู้รับมอบอำนาจ ให้แนบหนังสือมอบอำนาจ พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาพาสปอร์ตของผู้ลงนามมอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ 3. นำส่งเอกสารถึงเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทางอีเมล business@led.mil.go.th หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์ตอบรับไปยังกองฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ กรมบังคับคดี เลขที่ 189/1 ถนนบางขุนนนท์ แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร 10700 โดยเอกสารทั้งหมดจะต้องมาถึงกรมบังคับคดีภายในวันที่ 26 เมษายน 2564 ค่ะ วิธีที่ 2 หากท่านประสงค์จะเดินทางมาร่วมประชุมเจ้าหนี้ด้วยตัวท่านเอง หรือโดยการแต่งตั้งผู้รับมอบอำนาจในวันประชุมดังกล่าว ขอให้ท่านเตรียมเอกสารมาประกอบการประชุมดังนี้ค่ะ 1. เอกสารยืนยันตัวตน กรณีบุคคลธรรมดา ขอให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน กรณีกรรมการผู้มีอำนาจทำการแทนโดยชอบ ขอให้เตรียมหนังสือรับรองนิติบุคคล 2. ต้นฉบับหรือสำเนาหนังสือมอบอำนาจในคดี กรณีที่ท่านเป็นผู้รับมอบอำนาจของเจ้าหนี้ โดยขอให้ตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารด้วยค่ะ 3. โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตระบบ iOS หรือ Android เพื่อใช้ในการลงมติผ่านแอปพลิเคชัน โดยขอแนะนำให้ท่านเตรียมแบตเตอรี่สำรองและสายชาร์จไปด้วยนะคะ โดยในวันประชุม เจ้าหนี้ที่เข้าร่วมการประชุมเจ้าหนี้ จะต้องพิจารณาลงมติเกี่ยวกับคำร้องขอแก้ไขแผนฟื้นฟูกิจการ จะต้องพิจารณาลงมติเกี่ยวกับแผนฟื้นฟูกิจการ และพิจารณาเรื่องการเลือกคณะกรรมการเจ้าหนี้ หากมีการนำเสนอด้วยค่ะ เจ้าหนี้ทุกท่านคะ ขั้นตอนการพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการ เป็นขั้นตอนสำคัญตามกฎหมาย บริษัทการบินไทยจะไม่สามารถดำเนินกระบวนการฟื้นฟูกิจการต่อไปได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนและความเห็นชอบจากเจ้าหนี้ที่เพียงพอตามจำนวนที่กฎหมายกำหนด ในนามของบริษัทการบินไทย ขอขอบพระคุณเจ้าหนี้ทุกท่านที่กรุณาสละเวลาพิจารณาและดำเนินการเพื่อลงมติยอมรับแผน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบินไทยจะได้รับแรงสนับสนุนจากทุกท่าน เพื่อก้าวผ่านอุปสรรคครั้งใหญ่ของบริษัทในครั้งนี้ และจะสามารถกลับมาร่วมธุรกิจกับคู่ค้าทั้งหลาย ให้บริการแก่ลูกค้า และประกอบกิจการอย่างแข็งแกร่งได้ต่อไป ขอบคุณค่ะ